ไหนี่อ่าลูกหนึ่งแล้วก็มาจกเอาไหนี่ลูกหนึ่งให้มันได้ครบสามไหสามลูก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคครับวันนี้แอดมินทิศพันธ์นะครับมาตามแนวทางอาจารย์แมวนะครับก่อนปล่อยเลขโค้งสุดท้ายมาตามแนวทางอาจารย์แมวนะครับท่านบอกฝันดีมากอาจารย์แมวงวดนี้ฝันดีนะครับทราบว่าท่านฝันดีแล้วก็จะให้ตัวไหนก่อนปล่อยเลขนะครับมาดูแนวทางของอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราไปฟังความฝันอาจารย์แมวไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับตามไปเลยครับผมสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับผม
คร
สวัสดีคัรับวันนี้มาตามอาจารย์แมวนะครับตามความฝันอาจารย์นะครับก่อนปล่อยเลขฝันยังไงบ้างอาจารย์งวด
บ นี่ยังยังบ่ทันมาเลยเนาะ
ครับยังครับอาจารย์ยัง
เอาครั้งแรก
ครับ
เออก็มีแต่ไอ้ซุ่มบ่าวเสียงคาน
ครับ
กับผู้ใดมาเนี่ยมันเบาที่แต่ว่าหลังจากตั้งแต่ผ่านๆมาอ่าตั้งแต่ยายเราเสียไปพ่อเองก็ทำใจบ่ได้เลยช่วงนั้นเออที่ว่าเลขมันได้หลุดไปอ่าสองงวดสามงวดพุ่นล่ะทีนี้มันเป็นอิหยังพ่อก็จังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนนั่นล่ะเพิ่นก็เคยโทรมาถามพ่ออยู่อีพ่อได้หรือยังก็บอกเขาว่าพ่อยังทำใจบ่ทันได้เพราะว่ามันยังเป็นห่วงคิดนำยายอยู่ทีนี้ก็ได้มาทำอกทำใจก็ว่าดีขึ้นแล้วล่ะเออในตนในโตก็หายคิดจากเราไปก็ว่ามาฝันอยู่เที่ยวนี้พ่อว่าถ้าตามคำฝันนี่พ่อว่าคือสิได้สิได้อยู่ดอกแต่ว่าพ่อก็อยากให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะทุกอำเภอทุกจังหวัดก็ดีอยากให้รอเบิ่งมื้อวันที่สามสิบเอ่อฟังเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิให้มาจั่งใดอ่ามันสิตรงกันบ่แต่ว่ารอบนี้พ่อฝันฝันว่าสองสามคืนมานั่นล่ะหลังหลังหลังจากหมู่เพิ่นสิเข้ามานั่นล่ะ
ครับ
พ่อก็เคยเว้าให้หมู่เพิ่นไปพ่อมาฝันแปลกๆฝันว่ามีคนห่มขาวถือขาวนี่เข้ามาเข้ามาแล้วมาให้พ่อออกไปศาลปู่เออไปบัดนี้เก้าอี้เขาผัดสิบ่ได้ตั้งจั่งซั้นเดะเขาสิตั้งเอียงๆไปจั่งซี้พ่อผัดว่ามื้อนั้นพ่อก็ยังไข้บ่ทันได้หายอยู่ยังวินๆอยู่ในนิมิตคำฝันนั้นออกไปเขาสิเอาไหไหสามหน่วยมาตั้งนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
ครับ
ไอ้คนห่มขาวถือขาวเป็นผู้หญิงสองคนนั้นบอกว่าอ่างวดสิฮอดถ้าอยากได้โชคได้เลขได้เบอร์นำนำเพิ่นน่ะต้องให้มาจกเอาในไห จกไหนี่อ่าลูกหนึ่งแล้วก็มาจกเอาไหนี่ลูกหนึ่งให้มันได้ครบสามไหสามลูกจั่งสิแม่นเพิ่นว่า ที่นี่พ่อบ่ได้จกเด้ในในในคำฝันนั่นพ่อก็ว่าไปไปเห็นเด็กน้อยมันนั่งอยู่หน้าไหน่ะผู้หนึ่งพ่อก็เลยบอกว่า ผมจกบ่ได้ดอกผมบ่ทันสบายในโตให้เด็กน้อยเด้อจกให้แต่ว่าเด็กน้อยจักมันได้จกให้หรือบ่ได้จกเด้พ่อก็ว่าในนิมิตคำฝันพ่อได้มาบ้านก่อน ที่นี่มาอีกคืนหลังพ่อเองว่ามีคนห่มขาวถือขาวมาคือสิเป็นปู่ก็บ่จักตัวนี้มันเป็นผู้ชายอ่ามาแล้วเพิ่นบอกว่ามาพาพ่อไปเพิ่นจับแขนเสียพ่อนี่ดึงเลยเทิงย่างเทิงแล่นพ่อก็ว่าอย่าฟ้าวหลายพ่อน่ะเจ็บตีนพ่อบ่ได้ใส่รองเท้า
อ๋อครับ
เพิ่นสิพาพ่อไปเบิ่งหม้องเพิ่นอยู่ใหม่แต่ว่าก็อยู่ในบริเวณเขต
อืม
เลาะๆศาลนั่นล่ะแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นคือไอ้อุโมงค์หั้นนะ
ครับ
เออไปดึงแขนพ่อไปเข้าไปในหม้องเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นบอกว่านี่ล่ะหม้องกูมาอยู่ใหม่ถ้ามึงจำบ่ได้ให้มึงมาฮอดหลักกิโลหลักนี้เด้อก็แม่นทางเข้าหม้องกูอยู่เลยหลักกิโลไปเป็นหลักกิโลเก่าแล้วเดะสีที่เขาทานี่มันถลอกออกหมดแต่ว่าหมายเลขหลักกิโลพ่อก็เห็นชัดคือมันหลักกิโลที่ห้า
หลักกิโลที่ห้า
ทางเออเออในในนิมิตฝันเด้
หลักกิโลที่ห้า
เพิ่นบอกว่าถ้ามึงจำบ่ได้มึงมาฮอดหลักกิโลนี่ก็ทางแยกเข้าหม้องกูอยู่ที่นี่เพิ่นก็เลยได้ย้ำมาอีกว่าถ้าแม่นพวกมึงอยากได้โชคได้เลขได้เบอร์พุ่นเด้อวันที่หกสิบสี่จังมาเอา
หกสิบสี่อ๋อ
อืม
มีวันที่หกสิบสี่เนาะครับ
พอเออพอดีตื่นตอนเช้าในนิมิตคำฝันแล้วพ่อก็มานั่งสูบยาอยู่ผู้เดียวพ่อก็มาคิดอยู่เอ๊ะเพิ่นคือบอกในนิมิตคำฝันคือบอกกูจังซี่มันมีอยู่บ่วันที่หกสิบสี่นะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามึงบ่เข้าใจให้มึงเอาหมายเลขในหลักกิโลไปใส่เด้อ
โอ้เลขโอ้
เป็นสามตัว
เออนี่แหละพ่อเลยว่าพอมานั่งคิดเนาะพอมานั่งคิดว่า
เป็น ห้าหกสี่เลย หรือว่าสี่หกห้าเลยตัวนี้
หรือเพิ่นสิให้พ่อนี่เอาห้าเอาห้าไปใส่ห้าหกสี่บ่
ห้าหกสี่สี่หกห้าเลย
พอมานั่งคิดอยู่
ค่ะ
อ่าคิดคำนวณอยู่ในผู้เดียวนี่แหละ
ครับ
อืม มานี่เพิ่นก็ย้านพ่อบ่รู้ทางกลับมาบ้านเพิ่นก็มาหยุดอยู่หั่นเพิ่นบอกว่าถ้าแม่นหมู่มึงสิมาหาโชคหาหยังนำกูนี่มาฮอดหลักกิโลนี่ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปฮอดหน่วยเดียวก็ฮอดหม้องกูอยู่
อืม
นี่ล่ะ
มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ค่ะ
แต่ว่ามานี่มาอีกคืนหลังบัดพอมาในนิมิตความฝันอีกบัดว่ามีผู้หญิงผู้หญิงนั่นมาเพิ่นอาบน้ำแต่งโตมาอย่างดีพายกระเป๋าสิมาขอยืมรถพ่อสิยืมไปตลาดพ่อก็เลยบอกว่าเออถ้าแม่นเจ้าขับเป็นก็เอาไปเติมแต่น้ำมันเอาเด้อรถก็มันมันเป็นรถคันนี้เด้
ค่ะ
เนี่ย
ทะเบียนรถ
อันอันคันที่เสียเพิ่นเอามาให้พ่อเออมันคือออกประจำล่ะ
ค่ะ ประมาณนั้น
แต่ที่นี่บัดนี้พ่อย่างตื่นตอนเช้าพ่อไปเบิ่งในนิมิตคำฝันเนี่ยอ้าวที่เพิ่นเว้ามาเนี่ยในนิมิตคำฝันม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 าเข้าเลขอยู่ในรถหมดสุโต
อืม
อ่า
มันตรงกันเนาะค่ะ
มันตรงกันพอดีอยู่ในนี้แต่ว่าเลขล่างมานี่พ่อเขามายืมรถแล้วก็ว่าให้เขาไปพอลุกออกมาเหนียวปวดเหนียวแห้งเขาไปนอนนอนเสียไปอีกฝันว่าเขาเอาบักแตงบักแตงอีหยังแต่พ่อก็ว่ามันบ่แม่นบักแตงแล้วว่าบ่เคยเห็นไอ้หน่วยเหลืองๆม่วนๆนั่นนะ
ค่ะ
ครับ
เออเขาเอามาเขาสิเอามาให้อีพ่อเด้อนี่สามหน่วยนี่พ่อเพิ่นว่าสิสิเดมือให้เขาเขาบ่ได้ย่างเอามาให้เด้เขาก็อยู่ซ้ำโต๊ะเขาสิโยนให้พ่อเพิ่นว่าได้เอาผ้าเข้ามาพื้นเคยถือนะเอาเอาทางนี้หนีบเอาข้อหนีบไว้
อืม
ทางนี้จับพื้อออกให้เขาโยนใส่ให้
ครับ
จ้ะ
เขาโยนมาบัดนี้ก็มาเข้าผ้าเอาวางลงไว้ที่แล้วเขาว่าเขาบอกพอวางลงไว้ในดินพ่อก็เก็บมาวางก็จับผ้าให้เขาโยนมาใส่อีกก็มาวางเรียงกันไว้หั่นล่ะเขาว่า
สามหน่วย
อ่าที่นี่ในนี่มีคำฝันในใจพ่อเองพ่อว่ามันม่วนม่วนมันสิเป็นศูนย์สามบ่
ค่ะ
ศูนย์สามอ๋อ
อ่าเพราะมันสามหน่วย
ค่ะ
สามหน่วยกลมๆเนาะ
เออเพิ่นเขาเขาบอกให้พ่อเอาวางไว้ในดินเรียงกันไว้เขาว่า
ค่ะ
ครับ
ที่นี่มันก็พอมาสังเกตเบิ่งแล้วมันก็ไปเข้ากับนิมิตคำฝันที่ว่าเขาเอาไหมาตั้งไว้สามหน่วย
ศูนย์สามเนาะ ครับสามหน่วยศูนย์สาม
เออ เขาก็เอาแตงมาให้อีกก็สามหน่วย
ค่ะ
พ่อเลยว่าเลขเลขล่างพ่อว่าตามนิมิตคำ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
ฝัน ถ้ามันบ่มา
กับสามหน่วยศูนย์สาม
กับ
ถ้าบ่มาศูนย์สามก็ต้องมาหนึ่งสามแทน
ครับ
ล่างเด้แต่ว่าตอนนี้มันคือพอให้ในเป็นทางคำฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้นิมิตคำฝันคือว่าพ่อเองนั่นพ่อว่าอ่าพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ เอฟ ซี ทุกคนก็อยากรู้ พ่อก็เลยบอกได้บอกไปพ่อก็ว่ารอถ้าเบิ่งวันที่สามสิบซะก่อน
ค่ะ
สามสิบครับ
เนาะ อ่าวันที่สามสิบเนี่ยจะได้ออกไปเว้าไปถามกับปู่เบิ่งอ่าว่าปู่เนี่ยสิให้เป็นตัวใด
ปู ครับอันนี้เป็นนิมิตฝันก่อนครับ
อ่าว่าเออตัวนี้คือพ่อให้เป็น
นิมิต
ในแนวคำฝันเด้อ
ค่ะ
ครับ
อ่าคือเป็นรัฐบาลไทยเฮาเนี่ยล่ะ
ครับ
อ่าเพราะว่าทั้งเพื่อนบ้านหรือว่าหวยดอกหวยลาวต่างประเทศปู่เพิ่นก็บ่ให้มักปานใด
ครับ
อืมแต่ในนิมิตคำฝันพ่อน่ะมันก็ออกไปแล้วล่ะหมู่เพิ่นซื้อกันถูกอยู่
ทะเบียนรถ
ที่ว่าเขาเอามาเอาเอาไหให้พ่อไปเบิ่งไหสามหน่วยมันมาออกสามสามเลขลาว
ค่ะ ทะเบียนรถมันตรงกันมันเลขตัวใดแน่ครับ
ทะเบียนรถนี่มันก็ตรงกันมันมีอยู่สี่หกศูนย์ห้า
สี่หกกับอ๋อหกศูนย์ห้า
สี่หก
อ่า
สี่หก
ซึ่งก็มีในสามตัว
มีสามตัว
ใช่
นี้เนาะ
มี
นั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าถ้าฝันเกี่ยวงวดใดนี่มันมันมันสิออกทุกงวด
ครับ
เลขทะเบียนรถคันนี้คันที่เสียเพิ่นเอามาให้นั่นล่ะมาถวายให้พ่อ
อาจารย์ดูอาจารย์มีชอบในใจไหมที่อาจารย์ฝันที่เลขที่เขียนมานะครับตัวนี้มีชอบไหมอาจารย์ดู
คือ
ครับอาจารย์ดู
เลขงวดนี้ค่ะในนิมิตคำฝันเนาะ
จ้ะ
อ่าตัวนี้ก็คือเพียงนิมิตคำฝันพอพ่อบอกว่าพ่อมักเลขเนี่ยพ่อที่มักตัวนี้แฮง
อ๋อ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
อ่ะดีบ่ดีมันสิเตะมานี่ก็ได้ครับ
ครับ
อ่า
สี่ห้า
อ่าเป็นสี่หกห้าได้
สี่หกเรียงเลยห้าหกสี่ก็
ชอบใน
ชอบ
อ่า
ชอบในสามตัวนี้เนาะ
เนี่ย
ครับอาจารย์ชอบในสามตัวนี้ก่อนครับครับ
แต่ล่างนี่ตามนิมิตคำฝันฝันว่าเขาให้พ่อออกไปเบิ่งไหไหสามหน่วยเรียงกันมันมีเด็กน้อยผู้หนึ่งนั่งอยู่บัดนี้มาอีกคืนหลังก็ฝันว่าเขาเอาแตงมาให้เขาให้พ่อเอาวางเรียงกันไว้ในดินพ่อก็เลยว่าในนิมิตคำฝันนี่พ่อย้านมันเป็นลาง
อ๋อ อ๋อเป็นหลังเป็น
ค่ะ
อ่า
ศูนย์สาม
นั่นแหละ
หนึ่งสามไป
พ่อก็เลยบอกว่าถ้าแม่นหนึ่งบ่มาศูนย์สิมา
ครับอ๋อ
เพราะว่าไปเขาให้ไปเบิ่งไหในนิมิตคำฝันมันมีเด็กน้อยนั่งอยู่ดิ
ครับ
อ่าเด็กน้อยผู้หนึ่งไหสามหน่วยมันนี่ก็ขึ้นหลังมาอีกก็ว่าเขาแต่ว่าพ่อก็เลยอ่าถ้าแม่น เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอ่าขาดสิไปหาหยิบหาเบิ่งมาไว้ก็พอเอาไว้ได้
ครับ
ตัวนี้ <laughs> อ่า
ศูนย์สาม
เออหรือบ่ก็เอานี่ก็เอาได้
ค
เด้อ
กดติดตาม
แต่ว่าพ่อเอง
ครั้งหนึ่ง
พ่อก็ยังบ่ทันว่าอยากให้พี่น้องบ่ว่าแต่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนทุกจังหวัดทุกอำเภอนั่นล่ะพ่อก็อยากให้รอฟังเบิ่งซะก่อน
วันที่สามสิบ
เออวันที่สามสิบ
พิมพ์รอสามสิบ
เออคือเฮาสิตัดสินใจได้
โค้งสุดท้ายสามสิบนะทุกคนนะครับพิมพ์รอนะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับ
เพราะว่าเลขอยู่นี่ เออเลขพ่อแมวเลขจานแมวหรือเลขปู่ขาวเนี่ย เพิ่นบ่เคยได้ให้หลายโต
ครับ
เนาะอ่าเพิ่นอย่างให้เพิ่นก็ให้บนกับล่างแค่นั้นเองสามสิบ
สามสิบเนาะครับ
ครับ อันละมันก็สิได้มั่นใจให้ได้ อ่าเลขก็ได้หลุดไปสองสามงวดละ ทีนี้พ่อก็เลยว่ามาทำใจได้แน่ อ่าได้มานั่งได้มาปฏิบัติแล้วล่ะ อ่าถือว่ามันโล่งในอกในใจ
อาจารย์มีสมาธิเลยตอนนี้เนาะ
ครับก็คิดว่าคือสิได้
สมาธิดีขึ้นนะครับ ครับ
อ่าที่พี่น้องได้เสียไป อ่าได้หลุดได้พลาดไปก็บ่มีผู้ใดดอกเนาะอยากให้มันหลุดมันพลาดไปเนาะ
ครับเนาะอาจารย์
อ่าพ่อเองก็ว่าให้เป็นตาได้ มันเป็นหยังจังบ่ได้นี่ล่ะมันเป็นนำอิหยัง พ่อเอง อ่าได้พาพี่พาน้องเสียเงินเสียทองไปสองสามงวดก็สิหลายบาทหลายสตางค์พอสมควรอยู่ อ่าที่นี่ก็บ่อย่าไปติอย่าไปว่า เอฟ ซี เพิ่นเด้อหรือว่า YouTube เพิ่น อ่าพ่อรับผิดแต่เพียงผู้เดียว อ่าพ่อเป็นคนเฮ็ดเป็นคนบอกเนาะ
ครับ
เออ ตัวนี้มันก็คือว่าพ่อก็บ่ได้ว่าวิเศษวิโสเนาะ
ครับผม
เออมันบ่แม่นว่าเทวดาดอกผู้ใดก็ได้อ่ามันก็ธรรมดาแล้วก็มีหลุดมีพลาดไปแหน่ อ่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้พ่อทำอกทำใจได้พ่อสิพา อ่าพี่น้องเอาเงินเอาทองคืนมาให้ได้นั่น แต่ว่างวดนี้พ่อว่า คันแม่นฝันจั่งซี้พ่อว่าคือสิได้ บ้าน เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้ งวดนี้เขาฝันว่าตำรวจไปจับเขา
อืม ครับ โอ้
อ่าเขาก็บอกว่าคันฝันจั่งซี้เขาบอกว่าเขาตามเขาเคยได้เป็นล้านเนี่ยเขาได้เงินเด้
โอ้ ครับ
อ่าแต่ว่างวดนี้เขาก็ว่าเขารอถ้าเบิ่ง นี่แหละ รอถ้าเบิ่งตาวันที่สามสิบ
ครับกดติดตามรอทุกคนนะขอบคุณอาจารย์มากเลยครับวันนี้สาสาธุสาธุ
อ่ะ ครับที่นี่ก็ขอให้อ่าพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะอ่าเอฟ
ครับผม
ซี ทุกๆคนอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีให้รอเบิ่งวันที่สามสิบ อ่าคือสิเป็น โค้งสุดท้าย อ่าพี่น้องก็สิบ่ได้ไปย้ายให้มันเสียเงินเสียทองหลาย อ่างวดที่ฮอดที่ถึงก็ขอให้บุญญาบารมี อ่าของปู่ขาวก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านในเฮือนอ่านำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานที่เพิ่นได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนั่นล่ะอ่านำซอยเหลือเพิ่นเด้อให้เพิ่นมีโชคมีชัย
สาธุสา
อ่ามีเงินแสนก็ขอให้เพิ่นมีหลายๆล้านอีกต่อไปให้รวยๆสาธุสาธุ
สาธุพิมพ์ให้กำลังใจอาจารย์แมวเด้อทุกคนสาธุสาธุขอบคุณครับผมเป็นแนวทางเด้อ
ครับ
ถ้าชอบก็จัดไปนะครับอาจารย์แมวรอสามสิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น รอวันที่ สามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนพิมพ์คำว่ารอทุกคนพิมพ์คำว่ารอเลยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ขอลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม